สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็พามาดูแปลงหญ้าของเรานะคะเพิ่งปักตามได้สองวันค่ะ ตอนนี้ก็ติดเขียวแล้วค่ะ เป็นหญ้ากินนี่นะคะ ทำไมเราถึงปักเราทำไมไม่ถึงไม่หว่าน เพราะว่าเออกว่าจะเกิดมันจะสู้หญ้าไม่ไหวค่ะและช่วงนี้หน้าฝนค่ะ ดูสิคะดำๆมาเลยค่ะ อีกอีกไม่หน่อยอีกอีกอีกหน่อยก็คงจะตกแล้วค่ะ เออ ค่ะ ดำแบบนี้ประมาณสิบกว่าวันก็ได้เกี่ยวแล้วค่ะ ไวมากไม่เหมือนเราหว่านนะคะกว่าจะได้เกี่ยวก็จะนานหน่อยค่ะ ซึ่งวัวของของทางเราก็จะมีอยู่หกตัวนะคะ สามแม่ค่ะ ก็จะขยายประมาณสักสิบแม่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ต้องปลูกหญ้าอีกเยอะเลยค่ะ ถึงจะพอ ขอบคุณนะคะที่รับชม ถูกใจช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ